การเร็วเขาชนหมดแล้วพี่การ์ด
ไป หลบ skill ดีๆนะครับทุกคนไม่มี Guardian Force โชคดี
ไม่รู้ว่าอะไรได้หลบบนเดียวไม่ทำ damage หรอกไม่เบียวหรอก
ได้ มันได้อยู่แล้ว ให้คนที่ไม่มั่นใจในตี้เป็นบอลคนเดียวก็พอ
สปิริตบูท
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะไม่เคยนะครับผมมั่นใจทุกคนนะครับ แต่ไม่มั่นใจตัวเองครับ
ลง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  เปลี่ยน step มา ก็ว่าทำไมช่อง skill มันโล่งๆ มาแล้วนี่แหละ
ผมให้
ถ้าโดนเตะทีเดียวกูตายอะ
ขาแข็ง
ดูไปครับที่เราโหดที่เราโหด ทางอะไร ไม่ใช่เปลี่ยน step เอา skill มาผิดแล้ว มอง skill ผิด
พี่การ์ด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มีการผิดพลาดเล็กน้อย
อีเมจจะตายอีเมจจะตาย
ตายจะตายทุกคนแข็งใจไว้
เป่ารถ damage ให้
เฮ้ยโดนจับได้ไง ลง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 
ไม่มีไฮแล้วนะ
สบายสบาย
สปิริตบูทนะ
ทุกคนจะตื่นเต้นครับทุกคน ผมแค่เปลี่ยน skill ผิด
ชิบหายละ พี่พาไม่หิวอ่ะ
มีเงินให้
ลด damage ให้ครับ damage ไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปละ
สปิริตบูทสปิริตบูท มีค่าแค่นี้แหละตอนเนี้ย
เจอแล้ว
โอ้ทำ damage ผ่าน หลบหลบหลบก่อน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 
มันจะฉกปะ
มีดาบไหมมีดาบ ไหมไปแล้วทำ damage ทันบอกแล้วตื่นเต้น
923
มันขำมันขำมันขำ ใครขำวะฮ่าฮ่า
9 2ดีดูนะ
มายังมายังไฮเลนเดอร์เรามายัง
มันบอกว่า R H L R ไอ้มือตัวนั้นอะ
ได้แปลว่า ready ไป แล้ววันหนึ่ง
return หรือเปล่า
เอา
return หรือเปล่า
เนี่ยไอ้นี่ไม่ช่วยอะไรแล้วมาแช่งว่าเป็นอะไรคือแค้นใครโกรธใครก็บอกมา ไม่ต้องมารอแช่งหรอกถ้าไม่ช่วยอ่ะ ขออะไรก็ไม่เคยจะได้อยู่แล้ว
พี่การครับ พี่การครับ
เอาจริงไหมถ้าเต้เป็นนี้แม่เต้กดออกตีไป
ทำไม ไหวไม่ขี้เกียจขี้เกียจ
ก็อย่างของแบบของธนูเลยของธนูได้47อ่ะ
skill ผิดเฉย
เบสได้40
ใครยังไม่เข้า ใครบอกมือไม่บัฟอ่ะ คนบอกมือไม่บัฟ
ไม่บัฟได้ไงเนี่ยบัฟอยู่เดี๋ยว
พอใจยัง
บอกให้หลวงพี่อันติไฟอ่ะมันจานติน้ำแข็งให้ แต่
อ๋อเราไม่มี FU นี่หว่าเอาไม่เป็นไร เพิ่งรู้ตัว
รออะไรวะมันรออันติเหรอ่ะ
รออะไรนี่
มันให้หลวงพี่ไฟเลยเดี๋ยวมันจะไอเองหลวงพี่
โอเค
แต่ของมันดีกว่าหลวงพี่อีกนะ เขาเชื่อมั่นอะไรในตัวหลวงพี่อ่ะน่าเขาน่าจะเห็นอะไรในตัวหลวงพี่แน่เลย
ยัง
เต้คิดว่านะ อ๋อหลวงพี่ได้เมนดับสี่ไงมันเลยเห็นปะ มันรออะไรอ่ะพามันรอ MR หรอไม่ต้องรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ เข้า
มีอะไรให้มันหน้าอะไรน่ะ
มา
สไปครับสไป
ให้ลงมาตบ
อีฟานเหรอ
แอะ
มีฟอนไหม
ลงมาตบ
แล้วเต้โรเทียตายได้เลยเนี่ยโอ้
บอกนะบอกนะ
my god
บอกเลือดหมานะบอกเลือดมังกร เลือดหมาอย่างกูนี่หว่า
ไม่รู้เลือดแล้วมีใครรู้ใครรู้บอกหน่อยใครรู้บอกหน่อยไม่รู้ไม่รู้
ใครอะ ใครอวตารบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยิง
ยังครับ80 80
โอเคครับสวย
เจ็ดห้าแล้วเจ็ดห้า
75แล้วครับ
แค่อวตารเราบอกนะครับ
ได้แล้วโอเค
เตรียมเตรียมเตรียมอย่าเพิ่ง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 
ให้กดแล้ว
ไม่มีคนยิง
มันจะบอกจะบอก
บอกนะครับ
ปืนอีก
ให้กดแล้วบอกแล้วหันหลังอยู่
ออกกันหมดสุดยอด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ กดเลยกดเลยกดเลย คุยสไปว่ะ
เอากลับไปก่อนนะ
สไปเสร็จมันจะสไปเสร็จมันจะไลฟ์เลย
โอเคครับหมดหมด
เออเมื่อกี้เปลี่ยน skill ผิด
ไม่ทันไม่ทัน
นี่เปลี่ยน skill ถูกแล้ว damage มาแล้วก็มา damage หายไปไหนหมด ไม่ได้เอาเปลี่ยน stack มา
โดด ตาขึ้นตาขึ้นครับ
ตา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 
ตาตาตาป้อมหนึ่ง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 หลวงพี่
ไม่มีดาบวิ่งอยู่เลย
อ๋อ
ไปอยู่หลังต้นดิน
อ้าวมันยืนผิดที่มันอะ เดี๋ยวหมาบอลมาว่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ไกลๆให้บอลครับบอลนะ
แต่ แต่ดุดที่ห้าก็ตายนะ
เฮ้ย ยังจับได้อยู่
ไฟครับไฟ
ไป เมียตาย
จริง
ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เจ้า เลือดเจ้าก็
หลวงพี่ตรงนี้มีเสาฮิวตรงป้อมหนึ่งครับ
ครับพี่เขาฮิวฮิวเขาฮิวเขาฮิวกัน
เออเลย
ฮิวสุด
ชาร์จ
สุดกราฟเหรอ
ชาร์จทายดี ก็หมด
หัวไหนพี่รัฐ
หนึ่งเอ้ยห้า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 
หัวไหน โอเคพี่
กดผิด
ไม่เป็นไรครับ
กดผิด
ไม่เป็นไรครับ
ตาตาตา
ตาตา
เฮ้ยป้อมสองขยับ
โอ้โห
หันออกโดนนี่พอดีลืมไปเลยว่า จะหอนต่อ เราจะมาพอดี
เลือดเจ้าเหลือหนึ่งนะ ท้าทายดี
ตั้งใจไว้ครับ
แต่ แต่ดุดยากก็ตายนะ
ระวัง
คือก็เหรอพี่
ให้อวตารบอกนะ
อ่า
ไฮไฮไฮ
เตรียมพี่ใกล้แล้วใกล้แล้วกดเลยพี่กดเลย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 
เร็ว
พี่ขอโทษนะเต้กดผิดแล้วเต้กด
ตาขึ้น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 
บอกแล้ว
อ่ะ
แล้วไอ้นี่หน่อย
อ๋อ
ไม่ได้ป้อมสี่เจ็ด
หลวงพี่ทำไมได้ไปอยู่ป้อมนู้นล่ะ เธอบอกอยู่ป้อมสองไง
มีคนแย่งนะ
หลวงพี่จริงอ่ะ
ห้ามใช้อันติ เด็ดขาด ทุกคนต้องเก็บอันติไว้ตีน้ำแข็งอย่างเดียวเลือดมังกรมันจะลดช้าลดเร็วช่างมันอย่าใช้อันติตอนตีมังกร ไม่งั้นไม่ไหว เดี๋ยวผมจะบอก <laughs> เดี๋ยวผมจะพยายามแวะมาโปกช่วยแวะมากดเสาช่วย หลวงพี่อยู่ไหนหลวงพี่
ป้อมสี่
เฮ้ยสนุกว่ะสนุกกับลงอย่างนี้มันสนุกว่ะ ไอคนในตี้มันก็เชื่อใจเราเนาะ
ขอร้องเลยห้าม <laughs> มันตีเด็ดขาดขอร้องเลย
แปลกว่ะ อีแว่นนี่ก็เชื่อใจนะแบบว่าไม่ออกตีด้วย
เป็นผมผมไปแล้ว
<laughs> ก็ไม่อยู่แบบ เข้ามาเจอแบบธนู47ดาบ47
ตอนเจอลาเต้ผมจะชั่งใจอยู่เจอมิลลี่ผมกดออกเลย
สไปร์ ถึงของจะกากแต่แม่นเองนะเว้ย
ตายไปแล้วนั่นน่ะ
พี่กัดพิมพ์หน่อยว่าได้ มันจะได้พิมพ์ไอ้เนี่ย slash y แล้วก็เว้นวรรคได้อ่ะ
ได้ครับ
อุ้ยเอาอ่ะ เลดเดอร์เลดเดอร์ว่ะ เลดเดอร์เลดเดอร์
เฮ้ยเพื่อน
หลวงพี่หลวงพี่
มันจะได้ต่อนะมันจะได้ต่อนะมันจะได้ต่อนะ
ไม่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 ชินไม่ชินด้าน
เกือบเกือบ เกือบบึ้มตี้แล้วเกือบแล้ว
ชินด้านนี้ ปกติด้านซ้ายตลอด
สไปร์นะ
ผมฝากแท็กให้หลวงพี่
มันจะผ่านไม่ผ่านอยู่ตรงที่ป้อมสี่ป้อมนี่แหละถ้าผ่านป้อมสี่ป้อมนี้ไปได้ยังไงก็ โอกาสผ่าน60%
ได้ เก็บอันตีไว้ไม่ต่อได้ว่าทุกคนเก็บอันตีไว้ เดี๋ยวไอ้น้ำแข็ง12 เดี๋ยวจะพยายามวนกลับมากดสมัยช่วยน่าจะแตก
สไปสไป สไปสไป
น้ำแข็งรอบสองอ่ะ
พี่กายพิมพ์หน่อยว่าแคร์ฟูแบบเมื่อกี้เลย
อัพบาย
ได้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  ตาตาตา eyes
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยพี่โดนตาแต่พี่ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายเข้านิดเดียวเองตัวถึกสัตว์อะตัวแบบเลือดแสน <laughs> ตัวโคตรถึก
เฮ้ย
โดน50,000เองอะทำไมโดนเบาจังอะ โอ้ MDF 10,000
อะไรอ่ะซีโรอี้ซีโรอี้
โอ้ MDF เดือดจังอะ MDF ตัวหลักผม5,000เองเนี่ย
เฮ้ยตอนแปดหลอดใครได้อ่ะ ลาเต้ไหม
โอ้ใกล้แล้วครับ
พี่การพิมพ์ใหม่ดิพิมพ์ว่าแคร์ฟูอะผมโดนเยอะ
มาแล้วมาแล้ว อันนี้หลอดสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ได้หมดแล้วไม่มีแล้วอันนี้สุดท้ายแล้ว
โอเค
ถ้ารับได้อยู่นะ
เก็บภาษีไว้นะทุกคน โอเคหลวงพี่ลากตอนไปหลอดให้หน่อยนะ
ได้
เป็นตี้ฝั่งขวากับใครอ่ะ
ได้ครับได้ระวังได้ครับระวังได้ครับ
ถ้าไปมา
พระมีเกิดใช่ไหมนะ
ตอนนี้แตกแล้ว
พระยังเหลือเกิดไหมเนี่ย
หนูแตกสองฝั่ง ท้ายมีเกิดอยู่ที่
ไม่ต้องห่วงครับได้ไม่มีเกิดครับมันเกิดข้างหน้าได้สบาย ที่เราโคตรตึง
เฮ้ย เฮ้ยลากลาก สองโอเคไม่เข้า
ไม่ต้องห่วงเรื่องข้ามเฟสห่วงตายไม่ตาย ไม่มีอวตารมีอวตาร
พี่ตัวนี้ไม่มีกราวิตี้อ่ะ ตัวเด็กจัดอ่ะ
ไม่เป็นไร
นอกจากไม่มี
ถ้ารอบที่มีอวตารต้องช่วยผมนะเพราะว่าอันนี้เป็นกาบิตี้
แยกเหมือนเดิมแยกเหมือนเดิมแยกเหมือนเดิม
มันจะได้ผ่ากลางมันจะได้ผ่ากลางเดี๋ยวผมทำให้ช่วยเดี๋ยวทำให้ฝั่งนี้ช่วย ไม่ใช่ทำไม
อ่า
ที่เสาที่เสา ผมช่วยฝั่งนี้อยู่ น่าจะได้อยู่ช่วยแล้วช่วยเยอะแล้ว
มีไม่กวาด
โอเคฝั่งนั้นนะรอดไหม
โอ้ยกด skill ผิด
โอเครอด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 
ไม่ได้
โคตรแจ๋วดูดิ
ต่อไป10หลอดนะใครเตรียมลาก10หลอดอะไม่มีคนไปลากนะ
เดี๋ยวลากเดี๋ยวลากเดี๋ยวลาก
ฝั่งเนี้ยไม่มี มีแต่ฝั่งพี่เอิร์ธ
ข้างล่างเห็นไหมเนี่ย
มาแล้วครับ เฮ้ยมันไหลตามใครไม่รู้ไม่ใช่ตามผมอะ
พูดกับพี่จีเนียสว่ะ
เห็น
เออเดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวเต้นสปิริตบูตอนของพี่ลากให้ดูก่อน
ผมไปแก้เก็บมา ก็รอดแล้วนะ
แดดผม6วิว่ะผมอัพแดดเท่าหนึ่ง ท้อเลย
เอ้ยยังโดนฮิตหนึ่ง มาเลยนะมา หัวแตกหัวแตก เฮ้ยทำไมเราไม่หัวไม่เข้า บ้าหรือเปล่าของขนาดนี้เออ
เหมือนต้องรับน้ำแข็ง
น้ำแข็ง8หลอดนะ
ยิงครับยิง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 
เฮ้ยปั๊ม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  เดี๋ยวต่อไปมันจะ8หลอดนะ พี่มาแล้วเต้นสปิริตบูทให้
ผมรออยู่
สปิริตบูทให้ละ
เฮ้ยรอบนี้เหมือนจะได้ช่วยน่าจะทัน2 1โอเคทันพอดีระวังต่อหลังนะ
ไว้ไม่ได้
ทัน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 
เราน้ำแข็งเราน้ำแข็ง
แข่งมาน้ำแข็งมาผมมันหนึ่งได้อยู่
อ้าว
ไอ้เมอร์ตายสองรอบแล้วปะ
ไปสองรอบแล้ว
ไม่น่าตายเลยนะ
ไม่ตายสองรอบแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเต้ไปช่วยลากตอนไอ้นี่เองตอนหกหกกับสี่
ไม่น่าตายเลยนะ
ยิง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  ขวาได้มาขวาได้ขวาได้ ทำไม damage โดนตัวไม่กระตุก สรุปมันจะโดนหรือไม่โดน
หลวงพี่ใกล้แล้วนะหลวงพี่เตรียมนะ
ไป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 
พี่มาหลวงพี่มาหลวงพี่มาหลวงพี่มาเต้สปิริตเต้สปิริตดูให้
ไปคู่อย่างไร
พูดเลยพูดเลย
นั่นแหละ ไปเลย สุดยอด
ได้มีไหม
3 4 2 วิเดียว ลำแล้วโอเคได้อยู่
เชิญ
หลวงพี่สิห้าหลอดไอ้ป้อมไม่มีอะไรไม่มีอะไรป้อมป้อม เรามีภาระตึงๆอ่ะเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะ skill เยอะไอ้นี่เลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีรออะไร
ไม่มีดูดไม่มีแบ็คโฮไม่มีอะไรเลยอะโคตรดี
ยิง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 
ป้อมป้อมป้อม
อันนี้คือ
เราไปสี่รอบ
ลากสุดท้ายใช่ไหมครับ
รอบท้ายใช่ใช่ หลวงพี่เตรียมตัวนะ
ใครขยับมาระวัง ระวังรักตัวเองก่อนอย่าเพิ่งรักกูเอ้ยอันนี้ช่วยอันนี้ต้องช่วยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
ใครปาไปได้ไหมเราที่ไม่มีอ่ะ
ต้องช่วยต้องช่วย
อย่าเพิ่งตีได้ป่ะผมไปช่วยคุณกัสมัน
หลวงพี่อย่าเพิ่งไปหลวงพี่ หลวงพี่ไม่ต้องไปหลวงพี่ไม่ต้องไปหลวงพี่มารอล่าง
โคตรดีเฮ้ยระวังโดน
พี่การเตะออกจากที่นี้มือมันขึ้นเอาไป
ไม่ได้รีบ เดินอย่างเดียวเลย
เฮ้ยน้ำแข็งจะดูดยะไม่โดนโอเคไม่โดนแล้ว
อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ว่า damage
โอเคโอเคให้อภัยได้ให้อภัยได้
อะไรหรอกอย่างน้อยเราเฉพาะกิจตอนนี้
ไปได้ มันลากได้ยังไง
ไม่มีล่างแล้วครับล่างหมดแล้วครับ เล่นได้เลยครับหลวงพี่มีแค่ป้อมอย่างเดียวตอนนี้ พี่บอลน่าจะมาจะได้ช่วยกันหานะ
หาอะไรเหรอ
หารห้าไงอันนี้มันหารสี่มันจะเอ้ยหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะแย่งอะ
เดี๋ยวยิงรอบนี้เสร็จไม่ต้องตื่นเต้นนะครับยิงรอบนี้เสร็จผมจะเข้าไปตีช่วย damage น่าจะทัน
มันไม่มี ตัวละครลงอะที่ละครไม่มี
ถ้าจะทันก็ทันตรงนี้แหละ ขอได้ก็ขอได้ ถ้าจะทันก็น่าจะทันสองหลอดนี่แหละที่ผมไปช่วยตีได้
เหมือนป้อมยิงไม่โดนป่ะแต่ไม่เป็นไร
ถ้ามันไอ้นี่มาช่วยผมนะผมจะเอาอวตารไปตีมัน
สปิริตบูทสปิริตบูทมาเอาสปิริตบูท สองหลอดอันนี้ฟรีป่ะ
ไม่ติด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 อวตารยังอยู่
พี่ทัศน์มีป่ะ โอเค
มั้งถ้าติดก็ช่วยหน่อยติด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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
No no มันไม่มีอะไรเลย
ไม่ตาย
แฮ่แฮ่ ถ้าตายไม่เป็นไรถ้าตายจะเลียวอวตารพอดีตีเลยตีเลยตีมังกรเลยตีมังกรเลย
เอาต่อไป
เป่าข้างเป่าข้างอีเหี้ยแม่งจะตายนะ
เกือบ
อย่าให้อีแว่นตาย โอ้โหแล้วได้ตายว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีป้อมไหนไม่ได้ดีมั้ง
มีป้อมนะมีป้อมนะมีป้อมนะ มีป้อมครับมีป้อมมีป้อมตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวขยับมาตีข้างตัวมันได้ไหมครับผมไม่มีอวตารแล้วรอบหน้าถ้ามันแข่ง
ได้ได้ครับ
ผมอวตารย้ำไปรอบนึงเมื่อกี้กะจะตีแต่กด skill ไม่โดน อะไรก็ไม่รู้ มั่วไปหมดผมเล่นเนี่ย เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ โดนตัวนี้ไป
ผมโดนเกี่ยวเรียบร้อยเลยผมไม่มีเกิด
ไม่เป็นไรครับ เอ้ยต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วย
พี่การ์ดไม่มีว่ะใครสามารถช่วยได้ไหม
มาก็ได้ถ้าไม่มีก็มา มาลองตัด
โอ้
เฮ้ย
จะบอกนะว่าจะ
โอเคได้ได้ได้ ลองต่อหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรแรงอยู่แรงอยู่
คือ
ทำอะไรได้ทำอะไรได้เดี๋ยวพี่ลงไปกินมันดีๆครับ
เขียวอ่ะ
ไอเวนตาย เดี๋ยวเราเหลือพี่การ์ดสองคน อุ้ยแว่นเกิดแว่นเกิดแว่นเกิด
ไม่เหนื่อย
ใช่บอกแล้วให้เชื่อใจ
What the fuck อะ
ให้เป็นแค่บอลคนเดียว บอกแล้วมันไหว
โคตรเอา
ให้บอลคนเดียวได้ไหมที่ไม่เชื่อใจน่ะ
เว้ยเราได้ใช้อะ
ได้เอสเหรอ
ฉายา แบบดีนะดี